สวัสดีครับพ่อกับเซนอูอีกแล้วนะครับ เซนอูงัวงาม อันมันในภาพว่างัวไอ้ตุ้มครับงัวไอ้ตุ้มพี่สาวครับบ้านบ้านบ้านเดียวกันนี่นะครับเพื่อนอยากขายงัวให้มาเบิ้งให้ ลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ครับนี่ครับ ลูกสาวแท้ๆเลยครับนี่ของแท้เลยประกันใบหลอดครบครับ งามงามครับนี่ มันใกล้ๆข้างขานี่มาเสียไหมครับสีก็ดีจับไปเอ้ย ตื่นครับตื่นผม หนาดีครับหนังหนา หางก็งาม นี่ครับนี่เจ้าของเพิ่นอยู่นี่ดึงเข้าไปเคลื่อนเลยดึงเข้าไปเคลื่อนเลยอืม นี่เออพ่อพ่ออืมนี่ครับโอ้ยท้ายเบิ้งท้ายโอ้ยไปแล้วตื่นตื่น ถ่ายไปก่อนอืม มามาแล้วอืมพอเลย อืมมันตื่นคอย
ยาน
อย่าขอเบิ้งในคอกกันเลยครับตื่น อืมไม่จะง่วงงามง่วงเพิ่นน่ะ นายตัว ไปทำรูปเพิ่นบ้างนะเนี่ยเพิ่นว่าไม่นะได้เพิ่นว่าไม่นะอืม เนี่ยเพิ่นรูปให้เบิ้งจับให้เบิ้งครับเลย
ยานเพิ่นเฮ็ดมาได้อือ
ตื่นบ่ อืมเอามาค่ะ ฉันบอกค่อยได้รูปจับอะไรครับมีแต่ง่วงงามง่วงเพิ่นน่ะ นี่ครับเจ้าของเพิ่นไอ้ตุ้ม
นั่นเด็กตัวนั้นสิ
อืมอันก็ซีวายมีสมัครซีวายอืม งาม
แข้งขาสุด
งัวปีหนึ่งเลยน้องเพิ่นว่า
จ้ะ
อายุหนึ่งปีครับงัวหนึ่งปีใบหลอดครบ ตัวเมียนะครับนี่ตัวเมีย แข้งขามาเต็มครับ ตื่น
ลิซ่า
อืม
อันนี้คืองาม
โอ้ยลิซ่าครับซื้อเพิ่นซื้อลิซ่าเบิ่งท้ายก่อนได้ไหม นี่ครับ เสื้อผ้าดีครับท้ายเธอดีเบิด อืม
นี่สวยเด้
อืมสวย ไงครับแม่เพิ่นก็ไงครับแม่เพิ่นน่ะ อืม สูงสูงมันเท่าไหร่เนี่ยสูงประมาณร้อย ร้อยสามสิบบวกครับ
อืมประมาณนั้นแหละ
หนึ่งปี สามสิบบวกแน่นอนบริวัตครับแต่กะเบิ้ง ประมาณนี้ เครื่องโบ๊ทครับโบ๊ท หน้าของดำปะ อืมดำเครื่องดำเบิด อันนี้เปิดจะบาทเลย
ห้าสิบห้า
เปิดหาที่มา
จ้า
ครับกับบริหารคุยได้เป็นบ่
จ้าต่อรองได้
อันขอเบอร์ติดต่อนะครับเพื่อพี่น้องเพื่อนอยากนั่น
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามศูนย์เก้าสาม
สามศูนย์เก้าสามครับไอ้ตุ้มเด้อไอ้ตุ้ม บ้านโนนงามครับ เมื่อพิกัดอยู่อำเภอธาตุพนมครับจังหวัดนครพนมเด้อ บ้านอุ่มเม่าเลยครับหมู่บ้านติดกัน ใครสนใจก็โทรมาสอบถามเบิ่งครับราคาคุยได้ครับ ลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ครับ ตัวตัวดีเอ็นเอได้เลยของแท้ ใบหลอดครบครับใบหลอดครบหนึ่งปี สูงเมตรร้อยร้อยสามสิบบวก สามสิบกว่าอยู่ดอก เหยียบเหยียบสามสิบห้าพอแล้วครับความสูงอ่ะ ทันในวัดแต่ก็ใหญ่หนึ่งปีเต็มครับ ใบหลอดครบ น้องลิซ่า
หนึ่งปีหนึ่งเดือนนี่แหละ
ประมาณนี้เนาะประมาณหนึ่งปีหนึ่งเดือนไม่เกินนี้ ไงครับไงดีงาม ใครสนใจกระติดต่อมาเลยครับเบอร์เพิ่นอ่ะเบอร์ขอเบอร์อีกทีนึงแน่เบอร์เบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์แปดสาม
ฮะ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามศูนย์เก้าสาม
สามศูนย์เก้าสามไอ้ตุ้มนะครับ เปิดห้าหมื่นห้าครับเพิ่นว่าน่ะต่อได้ โทรมาต่อรถติดต่อรถ ต่อได้หลายดอก <laughs> มันหลายตัวมันเลี้ยงบ่ไหว
เออต่อได้หลาย
ต่อได้หลายบ่เอ้ย
ต่อได้เยอะค่ะอยากได้ตัวไหนก็เอา
ต่อ อืมแล้วได้ตัวไหนก็เอาครับ อีนี่กับแบงค์เข้ามาแบงค์นี่อีอีอีนี่ครับลูกเดอะซันนี่นี่กับแม่เพิ่นโทรนี่กับแบงค์นี่อยากกินน้ำมัน
เดี๋ยวกินธิดาทอดธิดาให้กินก่อน
นะครับ แต่มันนี่แบงค์ตัวนี้สกอน เอาไหนก็โทรมาเลยครับโทรหาเพิ่นเลย เอาขอบคุณครับ